โยสวัสดีวัยรุ่นทุกคนด้วยนะครับเอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว เข้าเกมมาก็เป็นอย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย ฮัลโหลอะไรวะ โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาหาเรื่องปั๊มเหรียญทองกันนะครับซึ่งพี่โก้ยังไม่ได้เหรียญทองสักเหรียญเลยเล่นมาตั้งนานแล้วเอาจริงไม่ได้เหรียญทองสักเหรียญเลยนะครับซึ่งเนี่ยในร้านค้าเนี่ยเขาขายของกันเยอะมากเลยโดยเฉพาะปืนอะไรแบบนี้โอ้โหกางเกงตัวละ 3,600 โอ้โหและนี่คือวิธีการปั๊มเหรียญทองนะครับเรามีอะไรเนี่ยเศษซากขายได้บ้างไหมเนี่ยอ๋อเศษซากที่แบบว่าเราเขาเรียกว่าเอามาแปรรูปแล้วก็เอามาขายได้นะเนี่ยอย่างเช่นกระดานไม้อะไรแบบเนี้ยคือวัสดุที่ถูกแปรรูปมาแล้วครับทุกคนขายได้นะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นปืนหรือว่าเป็นเสื้อแบบราคาแพงๆนะครับส่วนเสื้อและปืนราคาแพงๆมันต้องเป็นปืนแรหรือว่าปืนแบบเกรดสีม่วงอะไรแบบนี้นะครับก็เอามาขายได้นะครับแต่เดี๋ยวพี่โก้จะวางขายไว้ก่อนเพราะ ไม่มีเหรียญทองเลยสักอันเดี๋ยวเราดูว่ามันจะขายออกเร็วจริงหรือเปล่านะครับโอเค ต่อมาเป้าหมายของเราต่อไปคือเราคราฟของนะครับเผื่อรวยเผื่อฟุกนะครับโอกาส 15% ที่จะออกของม่วงเห็นปะนะครับถ้าเราคราฟสักปืนหนึ่งได้สักปืนหนึ่งแต่ว่าแต่ละปืนเนี่ยมันต้องใช้โลหะหายากนะครับมาคราฟนั่นเองนะครับก็คือโลหะนี้นะครับโอ้โหดูดิคือได้จาก quest จากร้านค้าแพลตินัมอะไรแบบนี้นะครับหรือว่ากิจกรรมในตารางเนี้ยนะครับก็จำพวกเราต้องไปเดิน quest นะครับผมถึงจะได้หินนี้มานะครับก็ quest ต่างๆ quest ประจำวงประจำวันอะไรแบบเนี้ยนะครับลาดตระเวนอะไรแบบเนี้ยมันก็จะให้กล่องมาแล้วพอเราเปิดกล่องเราก็จะได้หินนั้นนะอันนี้คือสำหรับสายฟรีอันนี้พี่โก้ยังไม่ได้เติมอะไรเลยนะครับโอเค มาครับเป้าหมายของเราวันนี้คือเราต้อง craft SCAR นะครับแล้วก็หาวัตถุดิบนะครับมานะครับในการ craft SCAR แล้วก็เอา SCAR ไปขายนะถ้าเราได้สีม่วงนะแต่ถ้าไม่ได้สีม่วงคือจบเลยนะนะครับก็แต่ว่าไม่เป็นไรก็เอาวัตถุดิบไปขายต่อได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวดูว่าอะไรจะออกก่อนหรือว่าอะไรจะได้ก่อนและปั๊มทองเนี่ยด้วยแบบการ craft ของขายเนี่ยมันยากแค่ไหนนะครับโอเครวยจริงหรือเปล่ามาดูครับ อย่างแรกเลยสิ่งที่เราขาดนะครับผมมากๆเลยในเกมนี้ก็คือแร่เหล็กนะแร่เหล็กเนี่ยได้รับความนิยมมากเลยนะครับผมมานะฮะก็ใช้ในการคราฟหรือว่าใช้ในการสร้างอะไรต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะครับผมโอเค มาครับก็ทำการ นะฮะ ฟาร์มนะครับ เกมนี้นี่แบบมันฟาร์มมากกว่าเกมยิงนะพี่โก้ว่ามันคือแบบเหมือนต้องเล่นคนเดียวอ่ะเซ็งตรงนั้นแหละคือคนอื่นก็ต้องไปความตามภารกิจไงภารกิจไม่ได้เป็นภารกิจรวมอ่ะจริงๆนะอันนี้แนะนำ GM เลยนะครับว่า ภารกิจจริงๆควรควิกให้สุ่มทีมนะครับผมนะครับควิกไปเลยนะครับผมให้สุ่มทีมหรือว่าเล่นกับคนอื่นๆเนี่ยนะครับได้ทุกภารกิจนะไม่ควรไปคนเดียวอย่างยิ่งเลยนะครับการไปคนเดียวอย่างเนี้ยเหมือนกับเกมเล่นเกม MMO RPG เลยซึ่งหลายคนที่ย้ายมาเล่นเนี่ยเป็นผู้เล่นแบบเกมยิงนะมาจาก Free Fire ซะหลายคนนะครับและที่สำคัญคือพอโหลดมาแล้วเล่นไม่เป็นเลยเพราะว่ามันต้องตามเนื้อเรื่องหลายคนไม่เคยเล่นเกมเนื้อเรื่องมาก่อนนะครับประมาณนั้นเลยให้อารมณ์ประมาณนั้นนะครับซึ่งเชื่อว่าหลายคนก็เป็นนะหลายคนก็คงเลิกเล่นกันไปแล้วแหละตอนนี้นะครับผมพี่โก้คงจะตามไปไม่นานนะครับ <laughs> ถ้าหากเกมยังคงเป็นอย่างนี้อยู่และอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับค่อนข้างจะกินสเปคนะหลายคนเล่นไม่ได้เพราะว่าดาวน์โหลดไม่ได้เครื่องไม่รองรับอะไรแบบเนี้ยหลายคนนะ พี่โก้ลงคลิปไปเนี่ยก็บอกกันเลยว่าต้องลบนะครับผม <laughs> เพราะไม่มีคนดู <laughs> หยอกนะครับหยอกหยอกหยอกโอเค มา ลงมาเต็มนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาปรุงอาหารหน่อยเมื่อกี้ขึ้นสัญลักษณ์หิวนะครับมันเล่นยากนะอันเนี้ยมันคือแบบมันหลายเขาเรียกว่าหลายกิจกรรมอ่ะกิจกรรมเยอะมากนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมสายฟรีแหละโอเค เอาหินมาแปรรูปนะครับต่อไปนะครับเราก็แบบใช้ชีวิตอย่างกับ farmer ชาวนาแล้ว <laughs> จอนชาวไร่บ่นี้ โอเคมาครับ ต่อไปมาต่อนะครับเราก็ หาส่วนที่ต้อง craft SCAR นะโลหะผสมเหล็กตอนนี้น่าจะสร้างได้แล้วกระดานไม้สร้างได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรากดสร้างไปเลย นะครับโลหะผสมเหล็ก นี่นะครับก็เป็นอุปกรณ์ในการสร้างปืนทั้งหลายแหละที่เราต้องทำการ craft นะครับโอเครู้สึกว่าจะขาดหนังดิบนะครับแล้วก็โลหะผสมเหล็กอีก3อ่ะโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนี่ครับได้พอดีเลยนะเหลืออีก2อันนะครับก็เดี๋ยวเราต้องไปหาวัสดุมาเพิ่มนะครับผม ในการ craft ของนะครับคือแบบยังกับ Minecraft เกมนี้ <laughs> ต้องโคตร craft นะครับ craft แล้วแบบมันแบบได้ PVP น้อยมากอ่ะพี่โก้ว่าหลายคนที่แบบเล่น PVP มาแบบรู้สึกเบื่อโอเค ต่อไปเดี๋ยวมาล่าเนื้อซะหน่อยนะครับไหนๆก็ออกมาแล้ว โอเค จังหวะนี้ล่าเนื้อครับล่าเนื้อ เอาสกาอุตส่าห์คราฟไว้ว่าจะเอาไปลบต้องเอามาล่าเนื้อเนี่ย โอเค ยิงกวางโอ้โหสงสารลูกกวางว่ะ <laughs> ไม่น่ายิงเลย บาปหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหยิงลูกกวางโอ้โหเห็นป่ะแต่เราก็หิวนะ ต้องใช้ชีวิตรอดนะครับในเกมนี้ไม่งั้นหิวตายนะครับโอเค นี่ครับอาหารก็ยังเหลือนิดเดียวแล้วต้องหาเนื้อสัตว์ไว้ ปรุงเยอะๆนะครับโอเค เก็บเนื้อไปครับเก็บเนื้อไปให้หมดแปรรูปไป โอเคครับยังเหลืออีกที่หนึ่งตรงนี้ ได้มาเรียบร้อยจำพวกเนื้อนะครับผมครบครันนะครับผมครบครันเนื้อกวางทั้งนั้นโอเคแล้วก็แวะมาตกปลานิดนึงนะครับเพื่อที่จะแบบเราได้ส่วนผสมดีๆนะครับยิ่งเราได้ส่วนผสมดีๆนั่นไงโอ้โหปลาคาร์ฟก็มานะครับผมปลดล็อกแกลเลอรี่ด้วยนะครับยิ่งเราได้ส่วนผสมดีๆนะครับในการทำอาหารมันก็แบบช่วย buff เราได้เยอะนะครับมันจะมี buff ด้วยเกมนี้นะครับทำให้แบบเราอยู่นานขึ้นไม่หิวขึ้นไม่ป่วยง่ายไม่เป็นอะไรแบบนี้ง่ายๆนะครับผมโอเค มาครับ เฮ้ยได้ปูอ่ะรอบนี้ปกติได้แต่ปลานะครับโอเคหลังจากนั้นเดี๋ยวเรากลับมาคราฟต่อนะครับหลังจากหาอาหารอะไรเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะสร้างได้แล้วนะสำหรับปืนนะครับเราต้องได้ปืนสีม่วงเท่านั้นนะถ้าไม่ได้ปืนสีม่วงนี่คือจบเลยเห็นปะมันจะมีสีฟ้าสีม่วงสีเหลืองสีเหลืองดีแลสุดเลย 5% นะครับโอเค เปิดไปครับจังหวะนี้เต็มตีนครับผม <laughs> ได้สีฟ้าโอ้โหจบไม่ต้องขายนะครับโอ้โห นะและอันที่เราสวมใส่แล้วเราก็ขายไม่ได้ด้วยนะนั่นแหละที่สำคัญเลยนะครับโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอดูในตารางว่าเราจะขายอะไรได้บ้างนะครับผมสิ่งที่เราฝากไว้ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็ไปล่าสัตว์นะครับแล้วก็สร้างบัฟนะครับผมสร้างบัฟซึ่งเดี๋ยววันนี้มีวิธีสร้างบัฟใหม่ด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวหาทำเลดีๆก่อนนะครับอันดับแรกนะฮะเดี๋ยวเราจะหาเอาแถวนี้แล้วกันนะโอเคครับแถวนี้ และหลังจากนั้นเราก็ยึดทำเลนะครับโอ้โหหมีมันเยอะจริงๆว่ะแถวนี้ว้ารัวใส่แม่หมีลูกหมีก็รัวใส่ครับรัวใส่หมดจังหวะนี้เราต้องการเนื้ออย่างมากนะครับ โอ้โหนะฮะตอนนี้ล่าสัตว์จนถึงกลางคืนแล้วครับโอ้โหนะฮะกลางคืนมีฉัน โอเค ก่อกองไฟนะครับจังหวะนี้ต้องจุดกองไฟก่อนนะครับ survival สุดๆอะบอกเลย <laughs> แล้วก็นั่งผิงไฟซะหน่อยนึงนะยามค่ำคืนเหงาเหงามืดมืดอย่างนี้ระหว่างรอการขายนะครับผมเฮ้ย รูปที่ร้านค้าขึ้นเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวพี่โก้ยังไม่เช็คก่อนไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าเราออกมาล่าสัตว์เราก็ต้องเก็บวัตถุดิบไปให้ได้เยอะๆนะครับโอเค เดี๋ยวเอาเป็นเอ้ยนั่นไงค่าจิตใจอะไรไม่รู้บวกขึ้นนะครับนี่โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยจะรีวิวหน่อยโอ้โหหมีบ้ามาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหมีเยอะจริงว่ะ โอ้โห มีเยอะจริง โอ้หุบเขาหมีหรือเปล่า <laughs> มาผิดที่แล้วมาแคมป์โอเคต่อไปสิ่งที่เราจะคราฟนะครับก็คือเพิงพักนะครับซึ่งไอ้เพิงพักเนี้ยเขาบอกว่าดีนักดีหนานะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันดีอย่างไรนะครับก็ส่วนประกอบเหล็กนะครับเราก็กดซื้อได้เลยเดี๋ยวซื้อเผื่อไว้เลย10อันนะครับเพราะไอ้เพิงพักเนี่ยมันเป็นของที่แบบใช้แล้วหมดไปนะไม่ได้เป็นของถาวรนะครับก็คล้ายๆกับจำพวกกองไฟอะไรแบบนี้นะโอเคครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะหลังจากนั้นนะครับเราก็ ทำการนะครับติดตั้งเพิงพักนะครับเดี๋ยวติดตั้งเดี๋ยวนี้เฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> มีมาจากไหนอีกแล้ววะเนี่ยว่าจะรีวิวหน่อยโอ้โห ไอ้หมีบ้า มาเรื่อยเลยมาเรื่อยเลยโอ้โหตายยากเลยนะที่สำคัญ <laughs> เกือบโดนหมีไปครับโอเคมาได้ปักกันสักทีรอบนี้โอเคปักแล้วทำอะไรได้มั่งวะอ๋อนั่งพักเฮ้ยจุดกองไฟได้ด้วยแสดงว่าอันนี้มันดีกว่ากองไฟนะครับโอเคจุดกองไฟแล้วกองไฟเหมือนไฟปกติไหม โอเค นั่งใกล้กองไฟเกินไปกองไฟติดนะ อ๋อมันบวก HP ด้วยนะครับผม HP เด้งโอเค นั่งจนเช้านะครับผมโอ้โหกว่าจะได้บัฟมานะครับเดี๋ยวลองอย่างอื่นบ้างดีกว่านะครับว่าได้อะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับโอเค มาครับ เฮ้ยโอ้โหได้เซตเครื่องดื่ม โอ้โหยังเจ๋ง เครื่องดื่มเพียบนะครับจากนั้นเราก็ดื่มเลยโอ้โหสดชงสดชื่น มีกับกงกับแก้มพร้อมโอ้โห ยังแจ่มเฮ้ยไอหมีบ้ามาอย่างไหนอีกแล้ววะเนี่ยเฮ้ยจะได้รีวิวดีไหมเนี่ยกับหมีเนี่ยโอ้ท้อนะเนี่ยเจอหมีกี่ตัวแล้ววะทุกคนตรงนี้ โอ้หุบเขาแห่งหมีจริงๆได้เนื้อมาทำกับแก้ม นั่งพักชิวๆก่อนไม่ไหวกับหมีต้องชาร์จเลือดนะครับ โอเคเอาเฮ้ยนั่นใครมาอีกวะนะ <laughs> ไม่ได้หยุดได้หย่อนจริงๆเฮ้ยมาจากไหนวะฮัลโหลเพื่อน มานั่งดื่มกันตรงนี้หน่อยดิ เอาด้อมมาด้อมมาเรื่อยเลย โอ้โหแล้วแว่นสวยซะด้วยดิโอ้โหวัยรุ่นฮิปฮอปซะด้วยพาใครมาด้วยวะโอ้โหพาเด็กมาด้วย โอ้โหพาเด็กหลังวัดมาด้วยเฮ้ยเพื่อนโอ้มายืนดื่มอยู่ <laughs> ไม่ดูซอมบี้เลยโอ้ต่อย มันนึกว่ากล้าใน Free Fire หรือยังไรวะนะ ต่อยซอมบี้ไม่ยิงอะเพื่อนปืนมีโอ้โห จบแล้ว โอเค ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆนั่งจุดกองไฟกันสักหน่อยนะเพื่อน อากาศมันหนาวแล้วใกล้ค่ำแล้วหมอกลงแล้ว มา นั่ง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  โอเค นั่ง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  ต้องอย่างนั้นโอ้มีเพื่อนเฉยนะครับออกมาล่าหมี <laughs> ตั้งแคมป์มันตรงนี้ฮาจริงนะครับสำหรับเกมนี้ โอเคมา หวังว่าคงจะไม่มีหมีมาอีกแล้วนะ ในการรีวิวครั้งนี้เดี๋ยวเราลองทำของผัดกับข้าวอะไรแบบนี้ลองดูนะเฮ้ยอะไรวะ <laughs> หมีมาจากไหนอีกแล้วเนี่ยโอ้ยหมีบ้าอีนี่ยิงเอาเนื้อมาผัดซะเลยผัดหมีซะมา วันนี้เองได้กินผัดหมีนี่แหละเพื่อนเอ้ย มา ต้มหมีให้กินก่อนย่างย่าง ผัดผัดแป๊บผัดผัด ผัดไข่เจียวกับหมีเนื้อหมี <laughs> โอ้โห เอ้ยเชฟ level up เลยว่ะ เอาเรื่องโอ้โห มาครับเพื่อนหิวหิวอะดิ ได้ยินเสียงผัดแล้วหิวโอ้โหกินเลยกินเลยกินเลย <laughs> โอเคต่อไปตบด้วยเครื่องดื่มอ่อนๆนะเพื่อนนะโอเคไปถกหนังหมีก่อนเลย <laughs> เพื่อนเรา โอเคเพื่อนก็ยินดีที่ได้เจอกันนะไม่รู้ว่านายชื่ออะไรถ้านายดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคนอื่นๆก็เหมือนกันนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้แหละไปก่อนแล้วเพื่อนเอ้ยโอ้โหไปไม่ลาเลยจบแล้ว <laughs> ไว้เจอกันใหม่เด้อ